ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองสมุทรสงครามได้รับแจ้งมีเหตุเพลิงไหม้วัดจึงยกกำลังเจ้าหน้าที่ไปที่เกิดเหตุพร้อมกับมูลนิธิสว่างเบญจธรรมและแจ้งให้รถดับเพลิงของทางเทศบาลเมืองเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุที่วัดป้อมแก้วตำบลแม่กลองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามพบว่าเพลิงกำลังลุกไหม้กุฏิหลังเก่ากุฏิพระหลังนี้ซึ่งเป็นหลังใหญ่มีอยู่ห้าห้องและมีพระอาศัยอยู่เพียงสองห้องนอกนั้นเป็นห้องเก็บของของวัดมีผ้าไตรจีวรของใช้ของวัดที่เก็บไว้ในห้องดังกล่าวขณะที่เจ้าหน้าที่ลงไปที่ตรวจสอบเพลิงกำลังไหม้อย่างรุนแรงเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองสมุทรสงครามช่วยกันระดมฉีดน้ำอย่างต่อเนื่องแต่ไฟนั้นยังโหมลุกไหม้เพราะว่ากุฏินี้เป็นกุฏิไม้สักเก่าเกือบทั้งหลังจึงเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเจ้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองสมุทรสงครามระดมฉีดน้ำใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ขณะที่เจ้าที่ตำรวจสภ.เมืองสมุทรสงครามตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่ากุฏิถูกเพลิงไหม้ทั้งหลังและเหตุเพลิงไหม้ต้องชันสูตรในวันรุ่งขึ้นซึ่งการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตขณะที่เกิดเหตุเพลิงไหม้มีพระอาศัยอยู่สองรูปสองห้องและวิ่งหนีเอาชีวิตรอดออกมาได้บอกว่าได้ยินเสียงระเบิดและมีไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงส่วนสาเหตุนั้นต้องรอให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งต่อไป